สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคานะครับ อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นนะครับมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาล่าสุดนะครับของ iPhone 13 Pro iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็น iPhone ที่ยังน่าซื้อนะครับรุ่นนี้กล้อง 3 ตัว เรียกได้ว่าเหมือนกันทุกอย่างกับ iPhone 13 Pro Max จะต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้น iPhone 13 Pro นะครับตัวอย่างเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็น รุ่นนี้สีที่สวยที่สุดก็จะเป็นสีนี้เลยนะครับ เป็นสี Sierra Blue นะครับรวมไปถึงสีใหม่ก็จะเป็นสี Alpine Green ก็สวยทุกสีขึ้นอยู่กับว่าเราชอบสีไหนนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro นะครับมาดูสเปคกันนิดนึง iPhone รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ 6.1 นิ้ว ก็คือเท่ากันกับ iPhone 13 ธรรมดาหรือว่า iPhone 14 นะครับแต่ว่าจอจะเป็นจอแบบ OLED 24 บิต ความละเอียดก็เป็นแบบ Full HD Plus นะครับกล้องหลังให้มา 3 ตัว ความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับกล้องหลังมีทั้งเลนส์ Wide เลนส์ Telephoto แล้วก็เลนส์ Ultra Wide นะครับรวมไปถึงยังมี LiDAR Scanner มาให้ด้วย ช่วยให้การถ่ายภาพดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับกล้องหลัง ส่วนกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมาเท่ากันนะครับ 12 ล้านพิกเซล เรียกได้ว่าถ่ายดีทั้งหน้าและหลังสำหรับกล้อง iPhone 13 Pro ชิปการประมวลผล iPhone รุ่นนี้เป็นชิป Apple A15 Bionic นะครับความเร็วประมาณ 3.1 GHz ระบบปฏิบัติการก็จะเป็น iOS แล้วก็ยังได้อัปเดตไปต่ออีกยาวๆนะครับหน่วยความจำแรมให้มา8 GB ROM หรือว่าความจุเริ่มต้นที่ 128 GB ไล่ไปจนถึง1 TB นะครับแบตเตอรี่ประมาณ 3,100 มิลลิแอมชาร์จไวได้ 25 วัตต์ รุ่นนี้มีการเปิดตัวนะครับเมื่อวันที่ 15 กันยายนปี 2021 นับถึงตอนนี้ก็ประมาณ 2 ปีเท่านั้นนะครับในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมดประมาณ 5 สี นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคของ iPhone 13 Pro นะครับ ก็ต้องบอกว่ายังใช้งานได้ดีมากๆ แต่ว่าปัญหาคือตอนนี้อาจจะหาซื้อได้ค่อนข้างยากนะครับ ถ้ามีก็จะเป็นเครื่องไทย เครื่องศูนย์ก็ยังพอมีหาซื้อกันได้บ้าง แต่ว่าจะเป็นรุ่นที่ความจุเยอะๆ ราคาอาจจะแพงนะครับ ถ้ารุ่นเริ่มต้น 128 GB ตอนนี้น่าจะหาซื้อไม่ได้สำหรับเครื่องศูนย์ไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro เริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อน ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ ร้านนี้ขายโดยทาง Banana IT นะครับ iPhone 13 Pro เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย มีขาย 4 ความจุนะครับ ราคาสำหรับความจุ 128 GB ขายอยู่ที่ 35,900 มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ร้าน Banana ทุกสาขานะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ Banana IT โดยตรงก็ได้ ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 เป็นของร้าน Power Buy นะครับ iPhone 13 Pro ตอนนี้ความจุ 128 256 ไม่มีสินค้าเลยนะครับ ถ้ามีก็จะเป็น 512 GB ซึ่งก็จะมี 2 สีให้เลือกนะครับ ถ้าเป็นสีทองขายอยู่ที่ 50,900 บาทนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย ประกันเป็นประกันศูนย์ Apple ส่วนสี Alpine Green นะครับ ก็ขายราคาเท่ากัน 50,900 เราสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ มีสินค้าหรือว่าจะไปรับโดยตรงที่ร้าน Power Buy ก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายที่ยังมีขายจาก Power Buy นะครับ ก็จะเป็นความจุ1เทราไบต์สำหรับ iPhone 13 Pro เครื่องแท้ศูนย์ไทย มีเฉพาะสี Sierra Blue นะครับ ราคา 58,900 บาท ท่านใดที่อยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ Power Buy นะครับ หรือว่าจะไปซื้อที่หน้าร้านก็ได้ ปิดท้ายกันที่ราคาจาก Lazada นะครับ ซึ่งเหลืออยู่ 1 ล้านเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเป็นเครื่องไทยด้วย ราคาก็ค่อนข้างถูกนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro มีขาย 2 ความจุนะครับ 128 แล้วก็ 256 GB ราคาเริ่มต้นที่ 27,998 บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 5 สี วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ 1 ปีนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ซึ่งอยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro ในเดือนกันยายนปี 2023 ก็ยังพอมีให้ได้ซื้อกันบ้างนะครับ แต่ว่าจะเป็นความจุเยอะๆ ถ้าอยากจะได้เป็น 128 กิกราคาประมาณ 27,000 บาทนะครับ ก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง 3 ค่ายมือถือสำหรับ iPhone 13 Pro นะครับ มาดูกันว่าราคาล่าสุดค่ายไหนมีโปรโมชั่นน่าสนใจที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 13 Pro มีขาย 2 ความจุนะครับ ตัวเครื่องเป็นสีเงินอย่างที่ทุกท่านเห็นสำหรับความจุ 128 GB ซื้อได้ที่ราคา 20,900 บาทนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 ถ้าเป็นโปร 1099 ก็ซื้อได้ที่ราคา 24,400 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้าก็ 1,200 แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 28,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาท ส่วนความจุ 256 GB นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 24,900 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 โปร 1099 ซื้อได้ที่ราคา 28,400 แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 22,900 ทุกโปร มีค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาทนะครับแล้วก็มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นของค่าย truemove H iPhone 13 Pro นะครับ มีขาย 4 ความจุสำหรับความจุ 128 GB ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 38,900 โปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ เป็นโปรสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ที่ราคา 27,600 บาท ถ้าย้ายค่ายได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 นะครับ ก็จะเหลือ 26,600 รายละเอียดของแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตรายเดือนนะครับ ก็จะมีให้เลือกดังนี้ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับ ซื้อ iPhone 13 Pro ได้ที่ราคา 27,600 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 29,600 สัญญาในการใช้งานมี 12 เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ต 4G แล้วก็ 5G ให้มาใช้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทรก็ 1,200 นาที โทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมง โปร 1399 ซื้อได้ที่ราคา 29,100 นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาท สัญญาในการใช้งาน 12 เดือนอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทรก็ 900 นาที โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 30,100 ค่าเน็ตล่วงหน้า 100 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 30,200 บาท สัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ต 4G แล้วก็ 5G ไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทร 700 นาที สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 ซื้อเครื่องได้ราคา 33,100 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 500 บาทนะครับ สัญญาในการใช้งาน 12 เดือน อินเทอร์เน็ต 4G แล้วก็ 5G ให้มาใช้ 50 กิกนะครับ ส่วนค่าโทรก็ให้มาโทรทั้งหมด 300 นาที นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro จากทางด้านค่าย truemove H นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 13 Pro นะครับ ความจุ 128 GB ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 37,000 บาท โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตรายเดือนมีให้เลือก 2 แพ็กเกจนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ 899 ซื้อเครื่องได้ราคา 31,200 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 ถ้าเป็นโปร 599 ก็ซื้อได้ราคา 32,700 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ส่วนความจุ 256 GB มีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 41,000 บาท โปรโมชั่นแรกนะครับก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 1599 ซื้อเครื่องได้ราคา 31,500 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาท โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 33,700 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 36,200 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน ส่วนความจุ 512 กิกะไบต์ก็มี 3 แพ็กเกจให้เลือกนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าทุกโปร โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 36,700 โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 38,200 แล้วก็โปร 599 ซื้อได้ที่ราคา 40,700 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดตัวอย่างโปรโมชั่นสำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro จากทางด้านค่าย AIS นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro นะครับก่อนที่จะมีการเปิดตัวหรือว่าวางขาย iPhone 15 นะครับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อ iPhone 13 Pro มาใช้งาน แล้วรอให้ลดราคานะครับสามารถนำข้อมูลราคานำข้อมูลโปรโมชั่นจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้นะครับอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรก็สามารถสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตดูราคาแล้วดูโปรโมชั่นแล้วนะครับชอบโปรชอบราคาของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายนั้นได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ